ตั้งแต่กลับมาไทยคำถามสุดฮอตอีหยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือทำไมอ้วนขึ้นนะคะ หรือตอนที่อยู่อเมริกาก็จะมีคอมเมนต์ DM เข้ามาเรื่องน้ำหนักทั้งแบบดีแล้วก็แบบหยาบคาย บ้างก็บอกว่าให้ส่องกระจกดูตัวเองหน่อย บ้างก็บอกว่าอย่าหลอกตัวเอง บ้างก็บอกว่าเดี๋ยวสามีจะทิ้ง แต่ที่ช็อกที่สุดคงเป็นการ landing ที่ไทยได้ไม่กี่วัน แล้วก็เจอพี่ชาวช่องคนหนึ่งโดยบังเอิญ และเขาก็พูดถึงเรื่องน้ำหนักของแกงอยู่เกือบ 5 นาทีเลยค่ะ ตอนฟังนี่คือแบบว้าว Welcome to Thailand มากๆเลย ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เข้าใจว่าหลายคนเป็นห่วง แต่แกงเองก็มนุษย์คนนึงอะคำพูดคอมเมนต์ DM อะไรที่มันมากไปก็ควรมีมารยาทบ้างก็ดี เวลาแก่งมาตอบคอมเมนต์หลายคนก็จะบอกให้แก่งปล่อยผ่านใช่ไหมคะ แต่แก่งว่าคอมเมนต์แย่ๆก็ควรปล่อยผ่านแก่งบ้างก็ได้นะ ถ้าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนี่ยเมื่อ 4 เดือนก่อนแก่งเพิ่งไปตรวจร่างกายกับครอบครัวสามีมา ค่าหลายๆ อย่างในตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะคะ และแก่งก็ไม่เคยหลอกตัวเองนะ รู้ตัวว่าตั้งแต่ย้ายไปที่นู่นแก่งปล่อยให้น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากๆ ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไมอ้วนขึ้นก็เพราะกินนี่แหละค่ะ พอกลับมาไทยรู้เลยว่าปล่อยให้ตัวเองกินฉ่ำกว่าเดิมอีก รู้สึก enough อึดอัดกับตัวเองมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ความคิดถึงอาหารไทยก็ถูกเติมเต็มเยอะแล้ว แก่งเลยคิดว่าจะกลับมา balance การกินให้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งมื้อนี้ก็เลยทำยำเส้นแก้วหมูสับเห็ดเข็มทองกินนะคะ ความ healthy เฮลใจเนาะโอเคทุกคนงั้นขอจบดราม่าไปกินของอร่อยๆก่อนนะ
ลูกขี้เกียจตักใส่จานก็เลยกินในกระทะไปเลย
ไม่ต้องล้างหลายใบ
ไม่ต้องล้างหลายใบเมนูขี้เกียจจริงๆนะ อันนี้ขี้เกียจจริง
หอม หอมใช่ปะ อืม
ๆ ได้ปะไม่ได้เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดไม่อยากกินเผ็ดวันนี้
พอดีพอดี
กี่คะแนนเนี่ย แกงว่าไม่ได้เต็มหรอกเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้แบบถึงพริกถึงขิง
เดี๋ยว ความอร่อยรสชาติแม่ให้10แต่ภาพรวมแล้วแม่ให้9เพราะอะไรเห็ดเข็มทองเข้าไปในซอกฟันเคี้ยวยากอุ้ยแซ่บด้วยนะลูก อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เอาอีก
Healthy ไหมวันนี้
อืม healthy แต่ถ้ากินหมดกระทะนี่ก็ไม่ตี้หรอก
ก็ healthy กว่ามื้อที่มันผ่านมาไง
อืม
ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย